เรื่องของราชประเพณีโบราณเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการพระศพ หรือว่าศพของเจ้านายชั้นสูง มักจะมีเรื่องเล่าที่ฟังดูแล้ว ทั้งลึกลับ ทั้งน่ากลัวปนๆกันไปหมดเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนาที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ กับประเพณีที่เรียกว่าการสุกำศพชั้นโกศครับ คำถามสำคัญเลยนะครับ ที่หลายคนก็คงจะสงสัยเหมือนกันก็คือ พิธีกรรมที่ว่าเนี่ยมันโหดร้ายทารุณอย่างที่เขาลือกันจริงหรือเปล่า แล้วมันมีการกระทำที่ดูเหมือนว่าไม่ให้เกียรติผู้วายชนจริง ๆ หรือไม่ เราจะมาหาคำตอบจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคำอธิบายทั้งหมดในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการคาดเดาหรือว่าการตีความเอาเองนะครับ แต่ว่ามาจากเอกสารร่วมสมัย แล้วก็บันทึกทางประวัติศาสตร์จริง ๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเรื่องนี้ให้ถูกต้องและชัดเจนที่สุด เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลย มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ธรรมเนียมสู่โกศความจริง และความเชื่อ คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจภาพรวมของธรรมเนียมนี้กันก่อนนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ การจัดการศพของบุคคลชั้นสูงเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ชั้นหลักๆ เลย ก็คือชั้นหีบ ซึ่งฝ่ายสนมพลเรือนจะเป็นคนดูแล กับชั้นโกศที่เป็นหน้าที่ของชาวพนักงานภูษามาลา ซึ่งวันนี้แหละครับที่เราจะมาเน้นกันที่ชั้นโกศนี่แหละครับ เพราะว่ามีความซับซ้อน แล้วก็เป็นที่มาของความเชื่อต่างๆ มากมายเลย แล้วภูษามาลาคือใคร ท่านเหล่านี้ก็คือเจ้าพนักงานในราชสำนักนะครับ ที่มีหน้าที่สำคัญมากๆ ในการประกอบพิธีเกี่ยวกับพระศพ หรือศพของบุคคลชั้นสูงที่ได้รับพระราชทานโกศทรงโดยเฉพาะเลย เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สืบทอดราชประเพณีนี้มาโดยตรงเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เข้าสู่ส่วนที่ 2 ขั้นตอนแรกเริ่มแห่งเกียรติยศ พอเรารู้จักผู้ปฏิบัติหน้าที่แล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เมื่อมีบุคคลสำคัญถึงแก่อสัญกรรมแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นแบบแผนแล้วก็เปี่ยมไปด้วยเกียรติยศยังไงบ้าง ขั้นตอนก็จะเริ่มจากทางทายาทเนี่ยจะนำกระทงดอกไม้ธูปเทียนไปกราบบังคมทูล ลาตายต่อองค์พระมหากษัตริย์ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะทรงพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศต่างๆ และสุดท้ายก็คือการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดเลยครับ ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ จะมีการเตรียมสถานที่อย่างพิถีพิถันมากๆเลย คือจะมีการตั้งแท่นเบญจา หรือว่าแท่นที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆนี่แหละครับ แล้วใต้แท่นเนี่ยก็จะมีภาชนะที่เรียกว่าถ้ำบุพโพตั้งรอเอาไว้ แล้วก็จะมีท่อต่อจากรองในหรือโกศชั้นในลงมาอย่างถ้ำบุพโพนี้ เพื่อรองรับของเหลวจากร่างกายนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่ามีการจัดการที่ถูกสุขลักษณะและเป็นระบบมากๆเลย เอาละครับ เข้าสู่ส่วนที่ 3 การสุกำศพ ประณีตและให้เกียรติ และแล้วก็มาถึงหัวใจของพิธีการในวันนี้เลยครับ นั่นก็คือการสุกำศพ ซึ่งขอย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่การกระทำที่น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด แต่เป็นขั้นตอนที่ประณีตและให้เกียรติผู้วายชนอย่างที่สุดเลยครับ ขั้นตอนการสุกรรมศพเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างมีลำดับชัดเจนมากเลยครับ เริ่มจากใช้ด้ายดิบมัดตราสังตั้งแต่ข้อเท้า แล้วก็ค่อยๆ งอเข่าให้ชิดกับอก ในมือก็จะสอดกรวยดอกไม้ธูปเทียนไว้เพื่อบูชาพระจุฬามณี จากนั้นก็จะห่อด้วยผ้าขาวให้แน่นหนา ที่เรียกว่าขันชะเนาะ ก่อนที่จะเชิญลงบรรจุในลองในหรือโกศชั้นใน แล้วก็ปิดผนึกฝาด้วยขี้ผึ้งเพื่อป้องกันกลิ่น ทุกขั้นตอนเนี่ยทำอย่างนุ่มนวลและให้เกียรติมากๆครับ และนี่ครับ นี่คือหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะมาไขข้อข้องใจทั้งหมด ในบันทึกเนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนมากเลยว่า ไม่มีไม้เสียบทวารไม่มีการตัดขาหรืออะไรพิสดารทำอย่างความปราณีตให้เกียรติผู้วายชนทุกประการ โอ้โห นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ที่จะมาลบล้างความเชื่อที่น่ากลัวๆที่เราเคยได้ยินกันมาทั้งหมดเลย ต่อมาในส่วนที่ 4 นะครับเรื่องสุกรรมชำระไม่ใช่รูด มาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่คนเข้าใจผิดกันมากที่สุดเลยครับ นั่นคือขั้นตอนเปลื้องสุกรรม ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือการชำระนะครับ ไม่ใช่การรูดอย่างที่เขาเล่าลือกัน พิธีนี้เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นหลังจากที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไปแล้วเกิน 100 วัน หรือบางทีก็เป็นปีเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพเนี่ยเขาจะมีการเปิดโกศอีกครั้งเพื่อทำพิธีที่เรียกว่าเปลื้องสุกรรมครับ และนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ คือความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาเนี่ยเขาจะใช้คำว่าการรูดศพ ฟังดูน่ากลัวมากนะครับ เหมือนการขูดเนื้อออกจากกระดูก แต่ความจริงที่ปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาใช้คำว่าการชำระครับ คือการชำระสิ่งที่หลงเหลืออยู่ให้บริสุทธิ์ คนละเรื่องกันเลยนะครับ คือถ้าเราลองมองตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจะยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าหลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือน ร่างกายย่อมย่อยสลายไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว มันไม่ได้คงสภาพเป็นรูปร่าง ให้สามารถรูดหรือขูดได้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ทำจึงการชำระทำความสะอาดสิ่งที่เหลืออยู่ ให้บริสุทธิ์นั่นเองครับ และพิธีชำระที่ว่าเนี่ยนะครับ เต็มไปด้วยความเคารพจริง ๆ ครับ เริ่มตั้งแต่การสุมเครื่องหอมเพื่อดับกลิ่นชำระด้วยน้ำยาทำความสะอาดชนิดพิเศษ ใช้ขมิ้นกับมะกรูดที่ตำละเอียดมาประพรมเพื่อสร้างกลิ่นหอม ล้างด้วยน้ำมะพร้าวเป็นครั้งสุดท้ายครับ ก่อนจะให้ทางครอบครัวเนี่ยรดน้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงห่อด้วยผ้าขาวผืนใหม่ เพื่อเตรียมการสำหรับขั้นตอนต่อไปครับ เดินทางมาถึงส่วนที่ 5 แล้วนะครับ ส่งท้ายวาระสุดท้าย และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายที่จะแสดงให้เราเห็นเลยว่า ทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับผู้วายชนนั้น ได้รับการปฏิบัติอย่างสมเกียรติที่สุดจริง ๆ ครับ สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือแม้แต่แผ่นเยินหรือดีบุกที่ใช้รองฐานบัวของโกศชั้นใน ก็ไม่ถูกทิ้งไปเฉย ๆ นะครับ อย่างเช่นในงานพระบรมศพของรัชกาลที่ 5 เนี่ย แผ่นเงินดีบุกที่รองฐานบัว ได้ถูกนำไปหลอมสร้างเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาลซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงค่ายิ่งเลยครับ แล้วของเสียที่รวบรวมไว้ในถ้ำบุพโพล่ะ สิ่งนี้เรียกว่าบุพโพนะครับ แล้วก็ได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพอย่างสูงเช่นกัน โดยจะมีการจัดพิธีเผาเป็นการเฉพาะเลยนะครับ ไม่ได้ทิ้งไปเฉยๆ โดยปกติแล้วพิธีเผาบุพโพเนี่ยเขาจะทำกันในเวลากลางคืนครับ จะมีขบวนอัญเชิญถ้ำบุพโพไปยังเมรุ แล้วก็จะถ่ายลงในกระทะใบใหญ่ เติมน้ำมันยางใส แล้วก็ไม้หอมมีค่าต่างๆ ลงไป จากนั้นก็จะจุดไฟและดูแลจนกว่าจะมอดไหม้ไปทั้งหมด ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีอย่างสมบูรณ์จริง ๆ ครับ จากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้เลยว่า บันทึกทางประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ราชประเพณีโบราณนี้ถูกทำอย่างรัดกุม และเต็มไปด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ไม่ใช่การกระทำที่โหดร้ายเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นเกียรติยศสุดท้ายที่พระมหากษัตริย์จะพระราชทานให้ครับ และสุดท้ายนี้ผมขอนำเสนอข้อคิดที่ทรงพลังมาก ๆ จากบันทึกต้นทางนะครับที่ว่า ขออย่าเอาความคิดที่ไม่รู้และความอวดอุตริส่วนตนไปตัดสินอดีต ซึ่งน่าจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดเลยครับ ที่ทำให้เราได้ฉุกคิดก่อนที่จะเชื่อ หรือว่าตัดสินเรื่องราวในประวัติศาสตร์ จากเพียงแค่คำบอกเล่าที่ปราศจากหลักฐานครับ